เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณภาพของของเครื่องเนี่ยถือว่าทนมากเสถียรมาก
ค้นเขาวิจัยขึ้นมานะครับ จนเรามาใช้แล้วเราติดใจครับทุกวันนี้เนี่ย ผมใช้ตัวนี้แทบทุกวันเลยนะฮะ
ที่ได้มีโอกาสได้รู้จักกับ Healy
นวัตกรรมคลื่นความถี่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สวมใส่สามารถปล่อยความถี่ที่เป็นนวัตกรรมเข้าร่างกาย สามารถตรวจวัดส่วนต่างๆของร่างกาย เป็นนวัตกรรมที่ช่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ลดปัญหาสุขภาพที่อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบกับร่างกายได้ครับ
ได้ถูกค้นคว้าวิจัย แล้วก็ประดิษฐ์โดยทีมงาน ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ และนำทีมโดยนักวิทยาศาสตร์ผู้ทรงคุณวุฒิที่ชื่อว่าคุณมากัสมิเก้เครื่องนี้สามารถที่จะจับคลื่นความถี่ที่อยู่ในร่างกาย ส่วนใดของร่างกายของเราที่ต้องการที่มีการดูแลแล้วก็มีการส่งเสริมก็สามารถที่จะนำเครื่องนี้พกพาแล้วก็ติดตัวตัวเองเนี่ยไปได้ทุกหนทุกแห่งทุกสถานที่
Healy เป็นอุปกรณ์แบบสวมช่วยปรับสมดุลร่างกายส่งเสริมสุขภาพและฟื้นฟูร่างกายนะครับ ประกอบไปด้วยเทคโนโลยี Bioresonance วิเคราะห์คลื่นความถี่ทางชีวภาพของร่างกาย เพื่อระบุความเครียดและความไม่สมดุล ปรับสมดุลร่างกายและจิตใจโดยใช้คลื่นความถี่เฉพาะ ช่วยผ่อนคลายและลดความเครียด
สำหรับท่านที่สนใจต้องการทดลองเครื่อง ดูแลใกล้ชิดจากผู้เชี่ยวชาญ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ท้ายคลิปวิดีโอครูหญิงใส่ช่องทางการติดต่อให้แล้วนะคะ แล้วพบกันค่ะ